นี่จะเป๋นเมนูแก๋งปี๋ใส่จิ๊นส้มนะครับ ผมก็บ่เกยกิ๋นเหมือนกั๋นนะ สูตรเด็ดจากรัฐฉานเนาะ
ครับ
ครับ นี่นะครับ นี่คั่วหอม หอม หอมแขก แก๋งปี๋ใส่จิ๊นส้มนะครับ ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกั๋น มาจิมดูเนาะ เอาหอมลงกับจิ๊นส้มเข้าลง สะดุ้งน้ำมันแตก คั่วให้มันหอมเนี่ย อ่อมมันก่อนเนาะ
ถึงไม่ได้กินอย่าเพิ่งตายนะครับ
ครับ เมนูจื้อมันคือแก๋งปี๋ใส่จิ๊นส้มเหมือนกั๋น
ครับ
เดี๋ยวต้องเอาไปลองทำดูนะครับ คั่วแล้วน้ำก็ใส่ ครับ ทีเด็ดอยู่ตรงนี้นะครับ แผ่นซีดี อันนี้สูตรธรรมดา บ่ได้ทรงเครื่องนะครับ นี่เอาไปจี่เนาะ ต๋ำใส่แก๋ง อันนี้เป๋นผงขมิ้นนะครับ อันนี้เพิ่มสีสันเนาะ แล้วก็สรรพคุณท้องอืดท้องเฟ้อได้นะครับ สมุนไพรนะครับ
โรคกระเพาะ
โรคกระพงกระเพาะเนาะ ใส่บะเขือส้มลงไป ตามด้วยน้ำปลาร้าต้มสุก ให้มันเดือดสักกำ อ๊อด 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 <laughs> เอาละครับ ต่อไปเป็นการเชือด
ตายแล้วครับ เงียบแล้ว
เป็นการนวดเนาะ นวดให้มันนุ่ม ให้มันลำ โอ้โห นะครับ เทคนิคใหม่ๆ เนาะ บุบด้วยก้นต๋ำ สากกระเบือไม้ แล้วก็ฉีกเนาะ บางตี้ก็หั่นเนาะ ซอยนะ นี่ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเป๋นงานศิลปะนี่ก็เป๋นเทคนิคพิเศษนะครับ นี่ของเชฟแต่ละคนนะ แก่นมันหวานนิดนึงเนี่ย ผมมักขนาด แก่นเก่าๆ นะ ต้มหวาน
เนี่ย ได้มันยังอ่อนขนาดนั้น
อ่อนๆ ใส่ เข้มข้นดีขนาดนะ โอ้ มันเหลืองงามเนาะ เหลืองงาม ขมิ้น
ขมิ้นนี่ของแต๊นะ ถุง 100 กว่านั้นน่ะ
ครับ
เปิ้นฮ้องหยัง ขมิ้นแค่ หัวน้อยๆ เจอหัวใหญ่หัวหลวง
เด็ดครับ อันนี้เกลือกะ
ชูรส
อ๋อ
เดี๋ยวนะ
ทีเด็ด ทีเด็ด
ผักปูลิงเนาะ
ชะอม ปูลิง ผักละ ผักและ เอามา
แง่ม
สมุนไพร คน คน หอมเด้อ ใส่ผักละเข้าไปนี่ เสร็จแล้วครับ แกงปี๋ใส่จิ้นส้ม สูตรเด็ดจากรัฐฉานเนาะ นะครับ เพิ่มเติมผงขมิ้นนะครับ เพิ่มสีสันเนาะ ผักชีนะครับ หอมป้อม น้ำมันร้ายขนาดเน้อ กินกับข้าวเหนียวนะครับ